แช่น้ำร้อนเสียค่าเข้าคนละห้าสิบแต่ดิฉันลืมเอากางเกงมาก็เลยต้องเช่าอีกสิบบาท
เปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็พร้อมลุย
ธารน้ำร้อนบ่อคลึงสวนผึ้งเขาจะมีบ่อกระเบื้องกับบ่อธรรมชาตินะคะ ดิฉันขอเลือกบ่อกระเบื้อง สัมผัสแรกมันก็ร้อนแบบทนได้นะคะ ไม่ได้ร้อนแบบจะสุกหรืออะไร แต่ถ้านั่งไปนานๆแล้วก็รู้เรื่องเลย เราเลยต้อง take time กับการแช่น้ำร้อนสักหน่อยเพราะว่าจะต้องมีช่วงพักช่วงลงไปจุ่มอะไรแบบเนี้ยเพราะความร้อนมันจะระอุอยู่ในร่างกายอะค่ะ
สุกแล้วจ้า สุกแล้ว
น้ำก็มีความใสนะคะ ไม่มีกลิ่นใด ๆ เลย คือนั่งๆไปต้องจับเวลาด้วยนะคะ ระวังเป็นลม มีประโยชน์ก็คือช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต แล้วก็ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ แล้วเขาก็มีบ่อให้แช่ฟรีด้วยนะคะ อยู่ด้านนอกแต่ว่าแช่ได้เฉพาะเท้า ขากลับแล้วก็แวะให้หนมแท่งหมาหน่อยนึงชื่อไอ้แดงลูกแม่ เห็นคุณป้าที่เขาผัดข้าวอยู่เรียกว่าแดงลูกแม่ แดงลูกแม่ก็เลยเรียกตาม ใครอยากไปเที่ยวด้วยกันอีกกด follow ด้วยนะคะ